3 วันนี้ไม่ร้อน
ไม่เห็นขาเลย
ไม่ใช่
แล้วแต่พรุ่งนี้ กลับใช่ไหม ไปมูลนิธิ ไปมูลนิธิ ไป
อะไรนะ อ๋อ พรุ่งนี้เช้า
เอารถไปยืนกลางตรงนี้สอง
ดูก่อน
ผมไม่รู้ว่ามีเวลาว่า ที่ไข่กังเฮง งาซุงเชื่อมสายเต็ง ที่กังไกดู เหลืองเงียบจงอู่เซ็ง 好，来了。
อันนี้แซ่เบียร์
那边的东西。
เบียร์ อันนี้ปีอะไรอ่ะ 2529 เนี่ย
2529。
ปีที่อาป้าเสียเนี่ย 2529 เหมือนกันเลย
เอาเลย
เออ แต่นั้นมันวันที่ 26 เดือน 2 อันนี้ 3 เดือน 3
เออ เอา
อันนี้เป็นวันอะไร วันที่มาฝังบ่
ไม่ใช่ จะมาฝังใกล้ๆ กันนี่ไง เพิ่นเสียกันห่าง
อันนี้วัน
เพิ่นย้ายจากหลุมเก่าจากนู่น จากที่ในเมือง
อ๋อ
โพน่ะ ย้ายมานี่
ย้ายมาเนาะ
เออ ย้ายมา น่าจะเป็นวันที่ย้ายมามั้ง
มึงก็ไม่ มึงไม่ถูกไหม แล้วต้องวันนั้นก็ต้องตามวันเสีย
เออ เขาเพิ่งเสียทีหลัง อาม่านี่เสียหลังป้าอยู่
อ๋อ
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ตรงฝั่งเนี้ย
กวางตุ้ง จังหวัดกวางตุ้ง
อ๋อ กวางตุ้ง
เออ จังหวัดกวางตุ้ง เออ
อ๋อ มาจากกวางตุ้ง
นี่ กึ่งตังแซ่ อยู่กวางตุ้ง จังหวัดกวางตุ้ง
กวางตุ้งนี่
เดี๋ยว 大埔县 อันนี้อำเภอ大埔นะ แล้ว三河区 三河区就ตำบล ตำบลสาม河
ของอากงเหรอ
แล้วแถมแสโอ แถมแสโอ ถูกบ้าน อากง อากง
อ๋อ